คลิปนี้เรามาต่อกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง คำตอบที่บันทึกไว้ใช้ในการตอบคำถามโดยอัตโนมัติจาก feedback ที่ได้มา
นะครับ ส่วนเพิ่มเติมในกรณีของสิ่งที่ผมอยากจะสอนก็คือว่า feedback ที่เกิดขึ้นในการลงโฆษณาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ จนถึงตอนนี้มีมา 4 ข้อความ 4 ข้อความนี้ก็คือสามารถปิดการขายได้แล้วในคนที่ 2 นี้นะครับ ก็คือเขาสั่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ สั่งเรียบร้อยแล้ว มีการสั่งละ อันนี้ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ ผมอยากจะให้ดูว่าในเจ้าอื่นๆที่ติดต่อเข้ามาครับ ก็จะมีคำถามที่จะซ้ำๆกันคือถามเรื่องราคา ถามเรื่องโปรโมชั่นต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่างคนนี้ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเราก็แจ้งคุยไป นะครับ แต่บางครั้งเราอาจจะไม่สะดวกที่จะพิมพ์นะครับ อย่างให้ดูคนที่2นี่ครับ นะครับ มีการติดต่อเข้ามา ก็จะมีการถามรายละเอียดเลย แนะนำสินค้าไหมโอเค ซึ่งคำตอบพวกนี้เนี่ย ผมไม่ได้พิมพ์ใหม่ทุกครั้งนะครับ แต่ผมจะมีการเซตคำตอบอัตโนมัติเอาไว้ เพื่อให้เราเป็นชุดคำตอบสำเร็จรูปในการที่กลับมาเลือกตอบได้เลย โดยที่เราไม่เสียเวลาพิมพ์นะครับ อย่างยกตัวอย่างก็คือการสร้าง ชุดคำตอบอัตโนมัติ หรือคำตอบสำเร็จรูปเนี่ย กดมาที่ 4 จุดตรงนี้ แล้วเราก็กดมาที่ 3 จุดด้านล่าง นะครับ เราก็กดสร้าง ในการกดสร้างเนี่ย เราก็สามารถลงรายละเอียดคำตอบที่เราต้องการเอาไว้ได้ อย่างเช่นคำตอบว่า สมมติเป็นคำถามก็ได้ครับ หรือเป็นคำตอบอะไรก็ได้ ที่ทำให้เราสามารถมีการสนทนากับเขาได้ ต่อเนื่องมากขึ้น อย่างเช่นว่า ข้างบนนี้จะเป็นชื่อของชุดคำชุดนี้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ให้มันเป็นไกด์เพื่อให้เรา เลือกได้ง่ายขึ้น นะครับ แต่คำเต็มๆเราก็จะมีเพิ่มว่า เป็นประโยคนี้ไป ซึ่งจริงๆเราสามารถใส่รูปภาพได้นะครับ ถ้าคำบางคำเราสามารถใส่รูปภาพได้เราก็ใส่ไป แต่ถ้าบางคำเราไม่ใส่ ก็ได้นะครับ ก็เป็นคำสนทนาปกติไป กดบันทึก เวลาที่เราเลือกจะส่งเราแค่กดเข้าไป แล้วก็กดส่ง ก็จะส่งไปถึงลูกค้าเลย แต่ตอนนี้คือลูกค้าคนนี้เราได้หยุดการสนทนาไปแล้ว เพราะว่าเขายังไม่ได้ตอบ ตกลงหรืออะไรมานะครับ เราก็แค่ส่งข้อมูลไป นะ โอเค นั่นคือในชุดคำตอบอัตโนมัติที่บันทึกไว้นี่นะครับ เราสามารถสร้างได้เรื่อยๆครับ จะกี่คำก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับ บทสนทนาของเราเองว่าคิดว่าจะต้องคุยอะไรกับเขา ซึ่งบางคนถ้ายังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมจะทำ คำตอบสำเร็จรูปเตรียมเอาไว้ให้ใต้ รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไป Copy แล้วไปวางสร้างได้เลย อันนี้คือการสร้างคำตอบที่บันทึกไว้ เพื่อที่จะใช้ตอบลูกค้านะครับ เอาไว้ในรูปแบบของการสร้างบนมือถือ แต่ส่วนการสร้างบนคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเอาไว้ผมจะตัดต่อคลิปและทำให้ดูอีกทีหนึ่ง
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ